สวัสดีครับหงุดหงิดสะกิดข่าววันนี้มาถึงช่วงข่าวทุกชาวบ้านครับทุกชาวบ้านวันนี้ครับเกิดจากรถตู้ครับขนส่งพิธีกรรายการ CAMPปลิ้นครับติดลมอยู่ที่สแกงามเนื่องด้วยพิธีกรไม่ยอมลงรถครับอีกหนึ่งข่าวครับทุกชาวบ้านวันนี้มีอีกหนึ่งเรื่อง เชิญดูครับ
สวัสดีครับสเก็ตข่าวช่วยชาวบ้านภาคสนามวันนี้นะครับ แถวนี้นะครับเป็น เฮ้ยแกไม่สบายเปล่าอ่ะ
แกนี่ฉันเป็นอะไรเนี่ยทั้งจามทั้งคัดจมูกไม่ยอมหยุดสักที
อาการแบบนี้สงสัยแกเป็นภูมิแพ้แน่เลยป๊อบปองกูลแกคัดจมูกใช่ไหมอ่ะอย่างนี้แกต้องล้างจมูกแล้วล่ะ
ฉันกลัวอ่ะแก ล้างจมูกมันจะแสบไหมเนี่ย
ไม่ต้องกลัวน้ำเกลือเนี่ยเขาทำความสะอาดได้อย่างอ่อนโยนไม่ระคายเคืองหรอกแก
เฮ้ยจริงหรือ
จริงๆยิ่งคนมีภูมิแพ้นี่ยิ่งต้องล้างจมูกบ่อยนะแกเพราะว่าจะได้ชำระล้างสิ่งสกปรกสารก่อภูมิแพ้และลดอาการคัดจมูกกับแก มานี่เดี๋ยวสอนให้
ไปของมึงมึงจะกินกูทำไม
มานี่แกเดี๋ยวสอนให้ล้างจมูกง่ายๆจอดันกั้นโล่ง
ไม่ใช่จอกั้นดันโล่ง
จอกั้นดันโล่ง นี่แกแค่นี้เอง ดูด
เฮ้ย
เป็นไงบ้างล้างจมูกแล้วโล่งเลยดิแก
โล่งเลย ไม่ฮัดชิวแล้วมีความสุขฉันมีความสุขท่ามกลางแดด 48 องศาตรงนี้
โทษนะโทษนะ
ชาวบ้านสี่
ไหนบอกให้กูเป็น background ไม่มีกล้องตัวไหนถ่ายทางนี้เลย
ไม่แล้วเดี๋ยวในระหว่างที่เรากำลังถ่ายกันนะมึงอยากเห็นร่างทรงป่ะ เจ้าเสื้อเรื่องผีป่ะ เจ้าเสื้อเรื่องผีป่ะ
ขนาดไอ้ดิมมันอยู่ตรงนั้นมันยังมีซีนเยอะกว่ากูอะ
ไปโอเค
ไปโชคดีโชคดี
แล้วกล้องก็ไม่หันมาทางนี้บอกกูเป็น background นี่ไม่มีเลย
ไปโชคดีไป
อ้าวแล้วแขกรับเชิญเราไปไหนอะคะ
กินเหล้า
เมาอยู่ด้านหลังเลย
จำได้ปะ มากลับมาแล้ว
ตัวนี้ญี่ปุ่น 70,000 ที่กูบอกโอ๊ตวอย
หน้าใหญ่แหวน1ข้อมือ2คิดเงินออกมาประมาณ100,000 บาทอ่ะกูกลัวเสียหน้าไงไปยืนน่ะเดี๋ยวไอ้เฮียเราเป็นคนไทยไอ้เฮีย
โชว์หน่อยโชว์
70,000
ตลอดเลยนะพี่โอ๊ต วันนี้จะให้พี่แบ่งทีม2ทีมทีมละ3คนเพื่อเอาตัวรอดแบบ bushcraft camp แบ่งเป็น2ทีมค่ะทีมแรกเป็นทักษะการช่างสร้างเต็นท์ทีมที่2เป็นทักษะการทำอาหารช่วยรังสรรค์เมนูให้หน่อย
ได้
พี่โอ๊ตอยากรู้อย่างหนึ่งยงบีบไปว่าเป็นแบบชุดธีมแคมป์ขอขยายความตรงนี้หน่อย
ไอ้ดิมเนี่ยใช่ ใช่น้าจำเนี่ยเหมือนคนจีนเดี๋ยวเขาลากุชชี่
แบรนด์อะไรครับเนี่ย
แบรนด์
โดเช่กาบาน่า
โดเช่กาบาน่า
ทั้งตัวนะครับเอาสิครับ
เย็ดโด แบ่งทีมโอนออกมาครับ เดี๋ยวก่อนมันต้องจับคู่เลยฮะคู่เลย
ทีม3ทีม3
โอ้น้อยออก ไอ้เหี้ยได้เลยทีเดียว
โอ้โห
กูว่าแม่งเช็คก่อนแม่งเช็คก่อนว่าใครทำเหี้ยอะไรเป็นบ้างน้าทำอะไรเป็นบ้างทำอาหารเป็นไหม
ทำไม่เป็นเลย
เย้
ทำเต็นท์เป็นไหม
ไม่เป็นเลย
มาทำเหี้ยอะไร
มีตังค์เฉยๆมีตังค์เฉยๆ
เอาสิเอาสิ
เย็ดโด
ถามนี่ชุดเขาเท่าไหร่ถามสิ
ชุดเท่าไหร่สรุปวันนี้
ก็ใกล้ๆ100,000ก็ใกล้ๆ100,000อยู่
อุ้ย100,000เลยเหรอไอ้เหี้ยกูไม่อยากจะบอกเลยเสื้อก็ฟรีกางเกงก็ฟรีรองเท้ากูซื้อมา 4,000
แล้วต้องลงไอจีเขาด้วย
ใช่ใช่
ส่งตัวแทนมาแบบฉุบกันไหมคะเพื่อเลือกว่าใครจะทำเต็นท์หรือว่าใครจะทำอาหาร
เอางี้ถ้าชนะเป็นคนเลือก
ใช่
รัด
เรื่องดวงผมดูรายการมาต้องรัด Tattoo Colour
คุณโอ๊ตอยากทำอะไรอยากกางเต็นท์ทำอาหาร
ไอ้เหี้ยงานก่อสร้างให้ฝั่งนู้นทำ
เราทำอาหารคุณเป็นใช่ไหม
ไม่เป็น
อ้าว
ชนะได้
เดี๋ยวที่กางเต็นท์เป็นไหมสามคนไม่เป็นกัน
เอ้ยแป๊บนึงนะอยู่ใกล้มึงมึงเหมือนขี้เมาเหมือนกันนะ
หนึ่งทีจบเลยนะไม่ต้อง2ใน3นะ
มึงจะออกอะไรอ่ะ
เอางี้วัดเลยว่าใครแม่งพูดเรื่องจริงไอ้เหี้ย
ครับมึงจะออกไกล
ใช่
กูจะออกค้อน
ได้เลย
โอเคเอาแล้ว
1 2 3 1 2 3
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหมไอ้โง่ไอ้เหี้ยพี่โอ๊ตอยากได้อะไรฮะอยากจะทำอะไร
ถ้าเมื่อกี้กูชนะก็หาว่ากูเลวอีก
ไม่มึงโง่ทำไปทำเต็นท์พวกผมโทษนะกับข้าวทำเป็นไหม
แล้วไม่เป็น
ไม่เป็นเดี๋ยวพวกกูก็ทำอย่างนี้แหละ
มึงไม่เลือกให้ดีๆอ่ะมึงจะไม่ได้ทั้งนอนและไม่ได้ทั้งแดกด้วย นะอย่างน้อยมึงเอาให้ได้แดกเนี่ยนี่เขาทำเป็นอาหารเนี่ยเขาทำเป็นกูมีรายการอาหารโอ๊ต
โอ้โหรายการอาหารมึงไม่ได้แดกสักอันเลยสัตว์ แล้วเมนูคืออะไร
เป็นปลาย่างแล้วขอน้ำจิ้มแจ่ว
โอ้จากงั้นผมได้ถ้าน้ำจิ้มแจ่วผมได้ผมถนัดอยู่โอเค
คุณไม่ได้รู้ว่าผมจริงๆผมช่วงเวลานี้ผมแบบเป็นพวก camper ก็คือรู้หลักการรู้วิธีการแล้วตอนแรกผมทำให้แบบเขารู้สึกว่าแบบเราทำไม่เป็นแต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวคุณดูได้เลยนะผมดีดนิ้วทีเดียวเสร็จเลย เรียบร้อยเรามาเล่นคำถอกันดีกว่า
เล่นไปแล้ว
เราแค่มาบาดแล้วก็โปะเกลือพี่
บอกผู้จัดการหน่อยนั่งออก นั่งพี่นั่งออกอะ
ไม่แล้วแตะพื้นแล้วนะ ใหญ่ใหญ่ซะด้วย
ผมเคยเรียนลูกเสือมาครับ
ครับ
ซึ่งลูกเสือนี่เขาไม่มีตกใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ผมตกฮะ เฮ้ยแต่ว่าผมคิดว่าผมทำได้นะ
ถ้าไม่เยี่ยวรถเต็นท์อาจารย์ก็ไม่น่ามีใครตก
เอาแล้วพี่ป๊อปไปแล้ว
เพื่อให้เป็น
พี่ป๊อปไปแล้วครับตอนนี้
เรื่องที่เขาเรียกว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบไหนๆทีมมึงมีบั๊กแล้วกูจะเป็นบั๊กทีมกูให้
อันนี้ย้ายกลุ่มแล้วฮะ
ผมมาสำรวจมาปั่นป่วนเขาอุ้ยนี่ปลูกเหมือนเป็นเลยเนี่ย
เป็นไหมเราเป็นไหม
ยังไม่เป็นค่ะ
อ๋อคนละเรื่อง
ยิ่งเยอะยิ่งดีฮะยิ่งเยอะมันจะลดคาว
ทำไมของน้าติดมันติดวะ
รูปน้ำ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 
เคยดู TCTV ไหมฮะ TattooColour TV คนนี้เป็นคนที่ดวงดีที่สุดในโลก
คือผมดูมาอยู่เนี่ยมันไม่เห็นตรงอย่างที่คุณบอกเลยนะ
พลิกด้านหนึ่งนะข้าง ไอสัตว์ทำเป็นเก่งไอชิบหาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยทำเซียนเหมือนเลียนมาไอ้เหี้ยมันต้องห่อปะวะมีฟอยล์ป่ะมีฟอยล์ป่ะ
มีหลังรถเต็มแผ่นเล็กอ่ะ
ไอ้เหี้ยนั้นไม่ได้ไอ้เผาปลา อันนั้นเผาม้างตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหมือนจะมาเหมือนจะมา เหมือนจะใช่ล่ะ
ไปอีกคู่หนึ่ง
มันไม่เท่ากันป่าวะเพื่อน
เอ้ยเชี่ยรายการ YouTube ไม่ต้องเท่ากันหรอก
ปกติประสบการณ์ของคุณกับฟอยนี่มันมีประสบการณ์ที่ดีหรือแย่ยังไง
ส่วนใหญ่แล้วครับเพื่อนส่วนใหญ่เพื่อน
อ๋อเหรอ
เพื่อนจะเกม
อ๋อไม่ถึงเพื่อนชอบเล่นเกมฟีฟ่า เฮ้ยลงแล้ว
พี่ป๊อปอยู่ทีมไหนคะ
ฮะ
อยู่ทีมไหน
นี่กูไปไปมาดูกูทำเป็นพิธีกรเพราะพิธีกรมึงไม่ทำงานแล้วไอ้หยง
เขาทำถูกแล้ว
มันต้องมีคนดำเนินรายการคนนึงที่กูถามเลยเขาเป็นยังไง
พี่ป๊อปไปดูทีม
แล้วมึงให้กูทำงานขนาดนี้มึงนึกว่ากูเป็นโจโฉเลยเฮียทำได้ทุกอย่าง
ขอบคุณมากครับพี่ป๊อปทำเป็นใช่ไหมฮะ
ไม่เป็นครับ มาช่วยมาช่วยมาช่วย
ฟันกูซะแล้ว คราวหลังถ้าทำอย่างนี้แนะนำให้ไปอยู่ช่องโจโฉ
เห็นไหมเขาพูดแล้ว
เหมือนกันเหรอพี่
ใช่ใช่แล้วคนอื่นเข้ามาเนี่ยที่ไม่ใช่ Tattoo Colour มาถึงเขาก็มานั่งนิ่งๆกิน
ผมเข้าใจว่ามาเจอพี่โอ๊ตพี่ป๊อปแล้วก็มาแคมป์กันผมนึกว่าจะเปิดเหล้ากินกันแล้ว
ใช่
ไอ้จัดทำเต็นท์ที่อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยไงเราไอ้นี่ก่อนไหมทำแจ่วไงระหว่างรอปลาตัวแรกสุก
ใช่ใช่
เย่ เย่
ระวังว่าเย่ๆอย่างนี้เข้ามาถึงเดินแก้ผ้ากับนกกูปนนะเสื้อตัวเป็นแสนเนี่ย
มันไหม้นะว่าไฟมันแรงไปหน่อยอ่ะ
มันต้องอย่างนี้แหละแต่ว่าเกลือมันต้องเยอะนะเพื่อให้เกลือมันแบบมันดูดความคาวออก แต่ว่าเกลือเราจะไม่ได้กินเราต้องเอาขูดออก
แล้วนี่ใส่ผงชูรสหรือยังคะเนี่ย
ยังไม่ทำอะไรใจเย็น
เอาคุณไม่เอาผงชูรสโปะ
กูรักชูรสเหรอ
ใช่จริงต้องตั้งแต่ก่อไฟแล้วพี่ผงชูรสอ่ะ
เอาเหรอ
ใส่ไปก่อนแล้ว
ใส่ผงชูรสก่อน
ให้มันอบอวนไง นี่คุณดูแลยังไงเนี่ย
แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องห่วงแจ่วผม
ชดเชยได้
ใส่มากกว่าพริกอีกไอ้สัตว์อันนี้นะครับก็เป็น น้ำจิ้มแจ่วทั่วไปนะครับข้าวคั่วพริก น้ำปลา มะนาวแล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือผงชูรสนะครับ ประมาณนี้ผงนัว ที่เหลือลุย
ที่นี่มีไหมพี่ดูจากบรรยากาศแล้วมันมี something ขายไหม
พี่เห็นธงเขาไหมตรงนู้นอะ
ผมเห็นแล้วธงมั่งยังไงเฮียทีมชาติ
ธงมันชูอยู่เนี้ย5 แฉก
หรือถ้าหาไม่เจอไม่ต้องไปธง
พี่คะหยุดทำทุกอย่างค่ะแต่กติกาพิเศษให้
อะไรวะเนี่ยแค่นี้กูก็เหนื่อยกันมากแล้วนะ
กูถามจริงนะ มึงจะให้กูทำอะไรอีกมือกูอยู่ที่ปลาไอคนนั้นก็ทำแจ่วมึงดูไอ้เฮียนุ่น ถ้ามึงจะเอากติกาพิเศษมึงไปลงตัวนู้น
ขอตัวแทนหนึ่งคนค่ะ
เอาไปทำอะไร
เอาความสามารถพิเศษมาแลก item พิเศษ
ไปจำไป
จำ
แต่งเพลง
ความสามารถพิเศษ
ไป
ป๊อปอย่าเนี้ยนี่อย่าเนี้ยนี่เราอะ
คุณตรงดีกว่านี่คนนี้ความสามารถพิเศษเขาเยอะเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยเป็นคนถ่ายด้วย
ถ้าเกิดว่าพี่ทำความสามารถพิเศษนี้สำเร็จนะคะฝั่งพี่ตรงค่ะจะได้ runner 1คนไปทำเต็นท์แทนพี่เลย
runner คือใครครับ
runner คือคนที่ไปช่วยพี่เมื่อกี้ค่ะ
อ๋อกูแพ้ก็ได้นี่เขาทำช่วยกูทำอยู่แล้ว
ไม่อันนี้ถือไม่ใช่ runner อันนี้ smoker
ส่วนของฝั่งพี่จำค่ะ จะได้เซตซอยจุแบบพร้อมทานแล้ว1เซตค่ะ
เชดจำเอาให้ได้นะ
จำกูแพ้เอง
เคยไหมเคยซอยจุไหม
เคยซอยก่อนแล้วบอกน้อง เพราะว่าเดี๋ยวข้างห้องได้ยิน
ของดี
พี่ตรงคะ
ครับ
ให้พี่ตรงพูดคำยากโดยห้ามหงุดหงิดค่ะ อันนี้เราหยิบมาจากเพลงลิ้นติดไฟ พูดให้ตรงพูดให้ครบนะคะ ภายในเวลา 30 วิค่ะ พร้อมนะคะ 1 2 3
ตาตีตกต้นตาลตายตาตีตายต้นตาลตาลร้องโอยยอยักษ์รักลิงลอลิงรักยักษ์รักยักษ์รักลิงสำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวย ชูสีชอบชี้ซูชิซูฉี
ครบแล้วครบแล้วทำสำเร็จโอ้โหเก่งมาก ทีมพี่ตรงค่ะได้ runner ไปช่วยกางเต็นท์ โอเคค่ะ ของพี่จำยากนิดนึงนะคะ ให้พี่จำไล่เวทมนต์ในอาหารด้วยเสียงสอง
ถูกคนละ
มีเวทมนต์ให้ไหมหรือเราต้อง
งั้นขอพี่จำ create เวทมนต์ขึ้นมาให้เลยค่ะ
อาวาราคาราบา
มูอีมูอีปานีปานีปารัตตาด้วย
โมนีโมนีแม่นีแม่นีปารัตตา
ลุกขึ้นด้วย
นามาเนาะนานาเนาะโอลีเดล่า
เขาเป็นมือเบสจริงใช่ป่าวะ
ผ่านหรือยัง
ไอ้เหี้ยมึงอยู่กันยังไงวะเดี๋ยววงอยากรู้
วงล็อกไหมอ่ะวงแบบ
ให้ผ่านค่ะ
บนเวทีก็ส่วนหนึ่ง
อ๋อเหรอแต่ไฟแบบนี้ก็จะนานหน่อย ครึ่งชั่วโมงอย่างต่ำ
หมายถึงป้าเหรอ
หมายถึงว่ามึงเนี่ยอีกครึ่งชั่วโมงอย่างต่ำไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงโดนกู
เป็นไงบ้าง
มึงมาทำไม
ไอ้เชี่ยน่าจะดีว่ะ
พี่ป๊อปอยู่ทีมไหนวะ มึงเดินไปเคลียร์ที่ ตรงไปเดินไปเคลียร์
พี่ป๊อปพี่อยู่ทีมไหนนะ
ผมอยู่ทีมคุณ ผมอยู่ทีมคุณ
พี่ไม่ใกล้เต็นท์เลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
พี่ใกล้
พี่อยู่ทีมไหนนะ
นี่ดูแลให้เฮ้ย หมุนหมุนอย่างนั้นอะหมุนไอ้มันเป็นเกลียวแล้วก็เดี๋ยวเราก็ดึงขึ้นอย่างนี้ไง ได้ยังได้ภาพยัง เดี๋ยวนะ reference มันใช่แบบนี้เหรอวะมึงลองขึ้น reference ขึ้นมาอีกทีดิ นี่มึงก็ปล่อยให้แขกรับเชิญก็ทำตลอดเวลา
รายการเรียลิตี้เหรอฮะ
ใช่ แต่จริงนะถ้ามีคนโหวตออกอ่ะกูว่ามีคนนั้นน่าจะโดนก่อนกูนะ ยังไม่แตะไม่แต่น้ำปลาสักหยด
เฮ้ยกูว่าปลาเราแม่งไปได้ดีว่ะ
กำลังได้ใช่ไหมพี่
กำลังได้เลย
พี่โอ๊ตครับ
ว่าไงครับนะ
ทำไมถึงเลือกทำรายการประเภทนี้ครับ
เอาจริงมากแม่งตอนเริ่มตอนคิดตอนแรกแม่งไม่คิดว่าหนักขนาดนี้นะนี่ออกมาร้อนก็ร้อนไอ้เหี้ยต้องมาเผาปลาเองไอ้สัตว์
แล้วคนดู
แล้วก็เนี่ยแสบคอหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย เอาแล้วเหรอ
ถ้าแสบคอนี่ต้องกลัวคอนะฮะ
ใช่ต้องกลัวคอแล้วถ้าแสบครับ
ก็กลัวก็อะไรเนี่ยไอ้สัตว์
โอเคครับพี่โอ๊ต
ครับ
จากผมเสร็จแล้วครับพี่
เฮ้ยขออนุญาตนะ
ชิมชิมชิม little bit little bit
ไอ้เหี้ย
ได้
ดีเลย
เขาของจริง
ใส่ข้าวคั่วได้ปะ
เยอะที่สุดคือผงชูรส
เฮ้ย
นั่งหน้าไฟนานแสบคอหมดแล้วเนี่ย
โอ้อันตรายอันตรายเดี๋ยวกำลังกูบวชหน้าไฟให้แล้วกัน
อะไรนะ
กูบวชหน้าไฟ
บวชหน้าไฟทำเพี้ยกูยังไม่ตาย นอกจากล้างจมูกได้แล้วป๊อบปองกูลยังกลั้วคอได้ด้วย
เฮ้ยจังหวะนี้มีจังหวะตลกด้วยนะ โอมกันเลยโอมกันเลย
โอ้แล้วเนี่ยมึงให้กูเล่นมุกไก่เยอะกูระคายคออีกแล้วเนี่ยป๊อบปองกูล
ยังไงอีกล่ะ
ไอ้เหี้ยดูดิเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยต้องกลัวปากกลัวคอนะป๊อบปองกูลเพื่อสุขอนามัยที่ดี
ครับผม ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์จะพูดใส่จะไม่เหี้ยอะไร
ไฟมันร้อนเกินไป
อ๋อ
นอกจากล้างจมูกได้แล้วยังใช้กลั้วคอป๊อบปองกูลลดอาการระคายเคืองคอนะกลั้วปากกลั้วคอด้วยน้ำเกลือนะป๊อบปองกูลเพื่อสุขอนามัยที่ดี
เฮ้ย
รอบสุดท้ายแล้วค่ะส่งตัวแทนมา1คนขอไม่ซ้ำค่ะ
ลัสซี่ลัสซี่
ลัสซี่ดิลัสซี่ไม่ค่อยได้ทำอะไรให้ลัสซี่ไปทำ
มึงต้องบอกกติกาก่อนเราจะได้เลือกตัวผู้เล่นได้เว้ย
ไม่พี่ต้องส่งมาก่อนถึงจะบอกได้
อ่ะพี่โอ๊ตไปเลยพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตหน่อยพี่โอ๊ตหน่อยทีมผม
โอ้เจอลัสซี่เลยนี่
ของพี่รัฐเนี่ยขอให้เปิดขวดด้วยของที่กำหนดให้ค่ะ ถ้าพี่รัฐทำสำเร็จนะคะทีมพี่รัฐไม่ต้องทำแล้วเดี๋ยวให้ runner ทำต่อ
เสร็จแล้ว
ไม่ทำอยู่แล้ว
ยังไม่สำเร็จแบบครบเลย
มึงลองเข้าไปอยู่ เนี่ยมึงลองเข้าไปอยู่มึงลองเข้าไปอยู่หยง
ของพี่โอ๊ต
ว่าถ้าเกิดผมชนะเอาพี่ป๊อปออกจากทีมผมไปได้ไหมฮะเอาพี่ป๊อปออกจากทีมผมไปได้ไหมฮะ
เดี๋ยวเราสร้างสรรค์มาร่วมกัน
ของพี่โอ๊ตค่ะผวนชื่อเพลง Tattoo เรามีให้ 5 เพลงใน 30 วิถ้าทำได้ซอยจุไปอีก 1 เซต
โอเค
ขอพี่โอ๊ตก่อนนะคะเพราะของพี่รัฐต้องเซตพี่เจ้าคะช่วยถือป้ายให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้โอ้โหเฮ้ยมึงจะใช้กันทุกอย่างเลยหยง
พร้อมนะคะ
มา
1 2 3จับเวลา
ครับรู้ไหมจ้าล้าไหมจุ คืนนี้สบายคานนี้สบีคืนนี้สบายคายนี้สบืนคายนี้สบืนไอสัตว์เอ้ยจากกันด้วยดีจีกันด้วยดัก
เฮ้ยจริงกันด้วยดักเหรอ
เธอไม่อาจเอารักไปจากหัวใจภัยไม่อาจเอาไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเธอไม่อาจเอารักไปจากหัวใจไทย
ไม่อาจเอา
ภัยไม่อาจเอารักไปจากหัวเธอโอ้ยเหี้ยยากเลย
หัวเจอ
หัวเจอหัวเจอโอเค
หมดเวลาค่ะไม่ได้ค่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยหัวซอยจุ
ไอสัตว์ยากนะ
ขอฟังหน่อยอยากฟัง
เปิดเพลงไหนเปิดเมื่อไรก็ยังสวยงามไปเพลงเนิร์ดโอ้ยเหี้ย
ของพี่รัฐต้องนั่งไหมคะหรือว่าสามารถยืนเปิดได้เลย
เขาทำได้ทุกอย่าง
โอเค
มึงไม่เคยไปสีลมไอ้เหี้ยเปิดปึ๊ก
มันยังง่ายนะพี่แต่ว่าข้าวโพดเนี่ยน่าจะยาก
ข้าวโพดไหนวะ
โพดหักก่อนเหรอผมว่า
ไอ้เหี้ยมีข้าวโพด มีโคล่าไอ้สัตว์
คิดว่าเรื่องนี้มันจะทำได้จริงๆเหรอ
ตุ๊กตามันจะเปิดได้ได้ไงวะ
แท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 
แต่
แต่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 
เฮ้ยไปแล้วหนึ่ง
อันนี้ตบหัวได้
อุ้ย
โอ้เขาอยาก
โอ้ยแล้วมึงนะแล้วมึงเอารองเท้าแตะไปตีหัวเขาหัวตรง
เปิดไงวะ
ไม่มีทาง
มันไปไม่ได้นะ
มันอ่อนไปเพื่อน
อ๋อมันต้องเป็นอะไรจะมันต้องแข็งเอางี้ดีกว่าอันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
อันนี้สบายนี่ง่ายนี่ง่าย ระวังนะพี่ระวัง
เนี่ยจบเลย จบเลย
เฮ้ยผมมีอันนี้ผมมีส่วนตัวหนึ่งอันไว้เลทรายการ
แต่
อุ้ย สบายสบายสบาย
โอ้ยลอยลอย
อุ้ยแต่
ฮัลโหลฮัลโหลเอ๊ะเช็คไปเดี๋ยวฮัลโหลฮัลโหล
จะได้อยู่นะ
โดนย้อนเกต
โคตรคูโคตรคูไปละหนึ่งรอย
ไอ้สัตว์เข้าเนื้อเลยเฮีย
อ๋อไม่ถึงว่ารายการมันเข้าเนื้อ
เข้าเนื้อกูนี่ไอ้สัตว์
อันเนี้ยอ่อนไปและอันเนี้ยยางกันไม่ได้
โอ้ยอย่างนี้ปัญญาพี่ป๊อปเอางัดไม่ได้เลย ปัญญาอ่อนไปเฮียปัญญาอ่อนไปเฮีย
อ้าวเฮียด่ากูเหรอ
สำเร็จป่ะ
ของพี่รัฐถือว่าให้ค่ะนั้นเอามา
อ้าวไอ้เฮียแล้วของ
ให้ไปก็ไม่มีผลอะไรเลยเพราะคุณเสร็จแล้ว
มึงไอ้เฮียชื่อยาวมากเลย
ต้องถามคุณรัฐว่าคุณรัฐมีอะไรจะให้กับทีมงานพวกเราไหมครับ
นอกจากครับ
ไม่เพราะว่าทีมงานก็มีให้คุณรัฐเหมือนกันครับไวเลสเนี้ยครับ
งั้นทีมทำเต็นท์ให้พักนะคะรอทีมทำอาหารค่ะ
ขอบคุณครับ
ไฟหายแล้ว
ช่วงไหนสมัยก่อนไปรู้บ่อยๆช่วงนั้น
ใช้ความคิดแล้วก็แบบว่าดูพวกหุ้นพวกแบบ Wall Street มันเวลามันคนละแบบกันบูมปกติ
ใช้เวลาคนละ time zone เราสรุปกิจกรรมวันนี้ก่อนกิจกรรมวันนี้คือเรามีข่าวช่วยชาวบ้าน
ดีเลย
ซึ่งและหรืออะไรก็แล้วแต่ตอนนี้รถตู้เพิ่งออกนะ รู้ยังรถตู้เพิ่งเอาออกจากหล่มได้นะวันหลังมึงจะให้รถตู้ถอยแล้วมึงเดินดูข้างล่างก่อนแล้วก็วันนี้เราทำอาหารกางเต็นท์เอง
มีความสุข
ผมเชื่อพี่ผมเชื่อพี่
มึงเอาอะไรมาพูดอ่ะ
มึงดูแววตาของคนที่เหนื่อยคนหนึ่งเนี่ยมึงดูแววตาของเขาที่มีความท้อเขาทำงานอัลบั้มหนึ่งกูยังไม่เห็นเขาท้อขนาดนี้นะ
ไม่บอกงานอัลบั้มกูก็เหมือนกัน กูก็ทำคนเดียว
สรุปแล้วกิจกรรมก็คือย่างปลาทำแคมป์ทำน้ำจิ้มแจ่ว
กางเต็นท์
มีซอยจุต้องการอะไรจากกูอีก
wrap up
wrap up ว่าสถานการณ์ไหนที่เหมาะกับการล้างจมูกที่สุด อย่างนี้เหรอเข้าอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยวันนี้หนักเลยทั้งหนักทั้งฝุ่นเลยป๊อบปองกูล
เดี๋ยวนะเข้าอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเราไม่มีทางแย่อยู่แล้วเพราะว่าเราทั้งล้างจมูกแล้วก็เราทั้งกลั้วคอด้วยน้ำเกลือ
สุดยอด
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้โฆษณานะใช้อยู่กูเป็นไซนัสไม่ได้เป็นไซนัสเป็นภูมิแพ้มันเป็นเหมือนโรคกรรมพันธุ์น่ะ
แล้วถ้ากรรมมา 2,000 น่ะ
ก็กรรมมา 2,000 ก็ได้จับนมด้วย
ถ้าไซนัสไม่เท่าไหร่ถ้าแฟนนัสจะไปสายได้ไหม
มึงให้เล่นกับกูใช่ไหมล่ะ ฮะระหว่างไซนัสกับไคนัสมึงจะยังไง
ไปโอ๊ตต่อ แล้วอย่าลืม ไอ้เหี้ยรอเรือ แล้วอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมจ่อกั้นดันลง
ลง
จ่อกั้น
ดันลงทำเพี้ยอะไรสัตว์ยังไม่ตาย
ดันลงขออีกทีจ่อกั้นดันลงแค่ร่วมแชร์ว่าสถานการณ์แบบไหนที่ทำให้คุณอยากล้างจมูกขั้นสุด
3คำตอบที่โดนใจคณะกรรมการมากที่สุดนะครับรับบัตร Starbucks มูลค่า500 บาทพร้อมกับชุดอุปกรณ์ล้างจมูกไปเลยหรือถ้าใครอยากได้ชุดล้างจมูกแบบนี้นะครับผมก็แค่ไปเล่นกิจกรรมแล้วส่งภาพหรือคลิปล้างจมูกไปทาง inbox ครับก็สามารถรับชุดล้างจมูกไปเลยคนละ1ชุดตั้งแต่ 25 กุมภาพันธ์นี้ถึง 11 มีนาคมครับร่วมกิจกรรมและติดตามรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook และ Twitter ของ Clean and Care สถานการณ์ไหนที่ชอบที่ว่าต้องล้างจมูกที่สุดครับคุณดิมเทตู
อย่างแรกเลย PM 2.5 ครับ
อุ้ยโอ้โหฝุ่น
คือบางทีเราออกคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย
จริงจังเว้ย
เราไม่รู้ว่าเราโดนอะไรมาบ้างแล้วอย่างเงี้ยเรามาถ่ายรายการบางทีมีพวกฝุ่นควันแบบเนี้ย
ปกติผงฝุ่นควันที่มันเข้าจมูกเนี่ยเราตั้งใจให้มันเข้าเองหรือว่ามันลอยมาเข้าฮะ
บางทีก็เพื่อนก็มา บางทีก็มาจากเพื่อน
โอ้บางทีเพื่อนพา 2.5 เข้ามาในบ้านเลยเหรอ
ใช่บางทีมาจากเพื่อน
ไอ้เหี้ยถ้าเทปสองไม่ได้ถ่ายแล้วมึงโดนรวบเลยกูยังไม่แปลกใจนะ
ไม่คือบางทีเราอยู่ข้างนอกเงี้ยปั่นจักรยานออกกำลังกายเงี้ย PM 2.5 มันเข้านะเว้ยบางทีเราไม่รู้ตัวบางทีเรากลัวแต่โควิดอ่ะลืมเช็คแอป AQI ว่ามันเท่าไหร่แล้วเงี้ยมาถึงก็มีแบบจามมีอะไรแบบนี้บ้างครับ
ไม่แต่ว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาฝุ่นในกรุงเทพกับประเทศเราอ่ะกลับมาอีกแล้วนะ
มานะ
กลับมาแล้วอย่าลืมนะไอ้กลัวโควิดแล้วก็ต้องกลัวฝุ่นด้วยนะ
หรือแม้กระทั่งไปแคมป์อย่างเงี้ยแบบไอ้พวกควันไฟเงี้ยก็ถือว่ามีผลต่อ
ควันไฟปลาอย่างเงี้ย
ครับผม
ปัญหาเยอะเลยต้องกลัวคอเมื่อกี้แสบคอหมดเลยไฟมันร้อนและเดี๋ยว EP หน้ามาดูว่าปลาจะแดกได้ไหมนะครับ
ครับผม
ไปเจอ EP หน้า
ซื้อคานือ
เจโดและนี่คือปลาเผาของเราใน EP ที่แล้วครับ EP นี้เราจะมาเปิดกันจึงจึงดังจึงจึงจึงดังจึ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 งดังจึงจึงจึงดังจึงจึง เป็นไงอยู่ดีรายการเราก็เสกบิ๊กออกมา งงป่ะผมเห็นลง playlist ที่เป็นเล่นกับ Philharmonic Orchestra
ครับผม
โอ้โหไอ้เหี้ย
แม่งดีมากเลยนะ
โปรเจกต์นั้นคือเกิดขึ้นได้ไง
อาจารย์แซคซึ่งเป็นเพื่อนเรานะครับเขาก็อยู่ในวงนั้นแล้วเขาเหมือนกับว่าเขาก็อยากจะปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง
ใหม่ๆ
เลยอยากจะ
ให้คนไทยได้ดูอะไรใหม่ๆ
วงป๊อปเข้าไปดูบ้างเขาก็เลยนึกถึงวงเรา
ตอนนี้ผมสงสัยอยู่ว่าอาจารย์แซกเปล่าแซกเปล่า
วงนี้อันนี้ล่างเนี่ยวงนี้สนิทกันมากทำไมถึงไล่พี่ตรงออกเนี่ยตอนนี้เพลงเป็นโนโปยแล้ว
สำหรับใครที่ติดตามTattooColour นะครับก็
นรัตเป็นคนพื้นดวงตกครับหยิบจับอะไรก็พังไปหมดทำไมหยิบอะไรชอบพัง
ให้เพื่อนเราเดี๋ยวพี่
คุณรัฐเนี่ยเป็นคนมักจะจับอะไรก็จะพัง ไม่ใช่เพราะว่าซุ่มซ่ามนะ พังด้วยตัวมันเองอาทิเช่นล่าสุด MacBook Pro M1 คนนี้ซื้อมาปั๊บโหลดโปรแกรมทำเพลงมา เปิดไฟล์ทำเพลงมา4 track นะฮะ Error เลย Error เลย